สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อเด็กๆเรียนแล้ว เด็กๆจะสามารถบอกความหมายของคำที่มีความหมายตรงข้ามกันได้ และจะสามารถจำแนกคำที่มีความหมายตรงข้ามกันได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำที่มีความหมายตรงข้ามกันก่อนนะคะคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน คือคำที่มีความหมายแตกต่างกันในทางตรงกันข้าม มักเป็นคำที่มีความหมายขัดแย้งกันอย่างชัดเจนนะคะ จะสังเกตได้จากรูปร่าง สี รส กลิ่น เสียง หรือแม้กระทั่งรูปสัมผัสนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างของคำที่ตรงข้ามกันนะคะ เด็กๆลองสังเกตภาพสองภาพนี้นะคะ มีภาพทางด้านซ้ายมือและขวามือ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีอะไรแตกต่างกัน ใช่แล้วค่ะ สองภาพนี้นะคะ เป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน นั่นก็คือ ใหญ่และเล็กค่ะ วัวสองตัวนี้นะคะ มีวัวตัวใหญ่ และวัวตัวเล็กค่ะ ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ มาลองทายกันดูนะคะ ภาพนี้เป็นต้นไม้ทั้งคู่เลยค่ะ แต่ทางด้านซ้ายมือเป็นยังไงคะ เป็นต้นไม้สูงใช่ไหมคะ ส่วนทางด้านขวามือ เป็นต้นไม้เตี้ยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามในคำนี้ ก็คือ สูง และเตี้ยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ ภาพทางด้านซ้ายมือ และขวามือ คืออะไรบ้างคะ ซ้ายมือ คือ อ้วนใช่ไหมคะ ส่วนขวามือก็คือผอม เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามในข้อนี้ก็คือ อ้วน และผอมค่ะ ภาพต่อมานะคะเด็กๆ ง่ายมากเลยค่ะ มีหนังสือสองเล่ม ซึ่งหนังสือสองเล่มนี้ มีเล่มหนา และเล่มบางใช่ไหมคะข้อต่อมานะคะเด็กๆ ว้าว เด็กๆ เห็นกล้วยใช่ไหมลูก กล้วยสองลูก ซึ่งลูกหนึ่งนั้นมีลักษณะที่ยาวกว่าใช่ไหมคะ และอีกลูกหนึ่งมีลักษณะที่สั้นกว่าค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำความหมายตรงข้ามกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ประโยคของเขาคือ พ่อชอบดื่มเครื่องดื่มร้อน ส่วนฉันชอบแบบเย็น เด็กๆดูคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ คำว่าร้อน และคำว่าเย็นใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะคะ คำว่าร้อนและคำว่าเย็น เป็นคำตรงข้ามกัน ที่อยู่ในประโยคเดียวกัน ซึ่งมันมีความหมายขัดแย้งกันใช่ไหมคะ แบบนี้แหละค่ะ เป็นประโยคที่มีคำตรงข้าม ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ในประโยคนี้นะคะคือ พี่ตัวสูง ส่วนฉันตัวเตี้ย คำตรงข้ามกันคือคำว่าอะไรบ้างคะ สูง และเตี้ยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ สตรอเบอรี่มีรสหวาน แต่ช็อกโกแลตมีรสขม ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ในข้อนี้นะคะคำที่ตรงกันข้ามกันนั่นก็คือ หวาน และ ขมค่ะ เด็กๆคะมาดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ จากประโยคนี้นะคะนั่นก็คือ เต่าเคลื่อนตัวช้า ส่วนกระต่ายวิ่งเร็ว แน่นอนเลยค่ะว่าคำตรงข้ามของเขา นั่นก็คือ ช้า และเร็ว ใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ ดำตรงกันข้ามกับขาว สุขตรงกันข้ามกับทุกข์ มากตรงกันข้ามกับน้อย เกิดตรงกันข้ามกับตายค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ดีใจตรงกันข้ามกับเสียใจ หัวเราะตรงกันข้ามกับร้องไห้ กว้างตรงกันข้ามกับแคบ หนักตรงกันข้ามกับเบาค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมคำที่มีความหมายตรงกันข้ามสุดท้ายกันนะคะ ใหม่ตรงกันข้ามกับเก่า หอมตรงกันข้ามกับเหม็น กำไร ตรงกันข้ามกับขาดทุน เข้าตรงกันข้ามกับออกนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ หลังจากที่ดูคลิปการสอนจบแล้วนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ